ครับผมวันนี้บรรยากาศงานชุ่มฉ่ำพัทธไทยขวัญรือไทยเป็นยังไงทายสนใจกับบ้านกรือเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ก็ฝากปลื้มใจชุ่มฉ่ำใจกับผมเห็นพี่ๆทางบ้านมากันเยอะเยอะมากมายเลยก็ไม่ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ครับผมได้ทำอะไรบ้างไม่ทำอะไรเลยนอ๋อมาแจกนี่ซองกันน้ำซองขวัญรือไทยเพราะว่า จะสมการแล้วเนาะใช่แล้วละครเราก็ออนวันที่1 22ปีด้วยพรุ่งนี้เลยใช่ใช่ค่ะก็เลยมาแจกสักกนาะให้ทุกคนได้ท่านอื่นๆล่ะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้พวกแฟนๆตัวมาให้การขันรถีทุกคนวันนี้คือแฟนๆมารอกันแบบเยอะมากค่ะแบบเกินคาดไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนน่าจะรอดูขันลุยไทยกันพวกเราก็ดีใจแล้วตื่นเต้นมากค่ะทางด้านทุกต่างกันยังไงบ้าง ได้มาเจอเพื่อนได้เจอแฟคน <S 2> <S 2> คลับเยอะขนาดนี้นะคะก็ผมก็บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากคือเหญญมือนแบบเฮ้ยแบบสิ่งที่เราพยายามมาหมดมันหนายเลยเพราะว่ามันมีคนร้อนลงคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะอย่างไรก็แล้วกัใช่ค่ะก็ทั้งทีมงานแล้วก็น,นักแสดงทุกคนนะคะก็คือผมยูมุทัยตั้งใจทำกันเต็มที่มากพวกเราเต็มที่มากเพราะว่าพวกเราก็อยากจะส่งมอบความสุขให้ทุกคนแล้วก็ด้วยความที่มัน เหมออนช่วงสงการพอดีเลยก็ยิ่งดีเลยเพราะว่าเล่นน้ำก็สนุกแล้วอย่าลืมกลับบ้านมาดูขอหรือไทยก็ยิ่งทำให้สนุกไวกว่าเดิมนะคะวันนี้เราก็เลยมีซอโซอมาแจกเพราะว่าเวลาไปเล่นจะได้เลือกถึงขอหลือไทยด้วยและนี่ก็จะเป็นแบบว่า limited edition เพราะว่าแจกแค่วันนนี้วัเดียวเลยใช่ค่ะพี่เกียรับพูดดีๆนะเออวับนี้ก็ไปแจกแบบ นนัั่งกเเลยยทีีดวใช่ครับก็ถือว่าเหมือนเป็นการกลุ่มเพื่อนครับเพราะว่านักแสดงเราก็มาเจอกับแฟนๆตัวเป็นๆเลยนะครับก็พรุ่งนี้แล้วนะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับก็ติดตามชมได้นะครับละครเรื่องขออะไรตอนแรกครับพวกเราก็เลยเอาของมามาแจกให้เป็นของฝากในวันสงกรานต์ด้วยครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่ด้วยนะเาเรียกว่าความได้ความเป็นวก็เป็นสถานีเนาะก็จะคลเดินทางกลับบ้านใช่นทางในไทยกับแฟนๆอย่างไรกันบ้างก็ ก็ทักทายแหละครับผมก็ฝากฝากละครแบบคือคนในสถานีคือจริงๆต้องขอขอบคุณสถานีเขาด้วยแหละใด้โอกาสให้เราเรามาแบบพูดถึงละครของไทยนะวันสงกรานต์แล้วคนก็เยอะมากด้วยเพราะว่าคนก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วก็ได้ได้โอกาสได้มาควยพอแฟนๆด้วยแหละครับผมว่เดินทางไปไหนก็ขอให้เึ่นทางปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับส่งความสุขนะเพราะว่าวันนี้ของไทยมาสมใจกว่ามาก แฟนชาวไทยแล้วหบออกกว่าายที่มากันมีแฟนต่างชาติเข้ามาแบบเป็นอินเตอร์เข้ามาแบบให้กำลังใจด้วยนะก็ก็เมื่อไหร่ครับผมเซอร์ไพรส์ครับไม่คิดว่าจะมาเยอะกันขนาดนี้จริงๆเหมือนที่พี่พิยาพูดแล้ก็สปีกอิงลิตขอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยครสปีกอิงลิตนี่ต้องให้พี่ชายเลยให้พี่ชาย พี่ชายเลยตัวผก็ก็ขอบคุณครับผม Thank you everyone ครับที่ที่มาวิสูจน์เราขออะอสแฟนเพือร์ับสนุนแขวนอุทัยนะคะกระผม Stay tuned นะ Tomorrow first episode yeah ถ้าเป็นถ้าเป็นวินาทีที่เอาซองไปให้เขามีคำตอบแล้วเรายังไงบ้าง คือตอนแรกเราไม่คิดว่าแบบว่าคนจะรู้จักผอนรือไทยแล้วอะไรเงี้ยละครยังไม่ได้ออนแอร์แต่หลายๆคนคือรู้จักละครแล้วค่ะก็ดีใจแล้วก็เราก็แอบ,บบอกเขาว่าเนี่ยไปเล่นน้าแล้วอย่าลืมกลับมาดูขอนรือไทยนะเขาก็เออเอเอค่ะค่ะอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจะดูไหมก็ขอความงั้นงั้นให้ให้วยพรเป็นแฟนหน่อยเนื่องจากใกล้กันการกันแล้วต้องให้ ปลอดภัยอวยอรแล้วแหละเรื่องวอวยพรนี่ตึงโยนอยู่นะวะเล่นน้ำปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเออยันยันยันก็นกันกันกัเดี๋ยวขออวยพรกันละกันสำหรับแฟนๆที่มาหาที่นี่ใครที่กำลังจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นน้ำก็เล่นน้ำอย่างปลอดภัยครับเราไม่ขับก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันสมการนี้ครับ ได้น้ำกันแล้วเนาะก็อย่าลืมกลับมาดูละครฝันไทยนะคะออทแอร์วันแรกวันที่12เมษายนนะคะเวลา2ทุ่ม20นะคะช่อง3กด33นะคะเราเลือกะคร่อยเราเลือกะครหน่อยอ่าผมบอกหน่อยเอ่อแต่ละคนรับบทอะไรใครกันใดกันปะดีนะเริ่มเลยเริ่มเลยไม่แเลยครับผมเริ่มเลยครับผมรับบทเป็นพันตรีนายแพทย์อมหลวงสัตตะจุฑาเทพครับนี่ คาแรคเตอร์เราเป็นยังไงคาแรคเตอร์เป็นหมอทห,หารครับผมสุขุมนุ่มลึกแล้วก็เป็นคนที่มีอุดมการณ์แปบลบกตาผมชอบช่วยเหลือผู้อื่นเห็นแบบว่าเห็ an, นผลประโยชน์ของสังคมเป็นที่นหนึ่งผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ที่สอง <c oughs> <c oughs> เป็นคนดีครับผมเป็นไอดอลครับค่ะแล้วบทเป็นขวัญอทัยค่ะเป็นไอ้ไทยเป็นเด็กส่งข้าวค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าด้วยค่ะก็ในเรื่องก็จะเห็นหนูกับฉัดเก้าจิกกัดกันยุมหัวกันทั้งเรื่องค่ะพี่ชายเป็นยังไงคะเป็นเสาแค่ไหนเป็นเสาวห้าเ้าธรรมชาติแมนค่ะพี่เกียครับผมแล้วก็ับผมรับบทเป็นก้องผมครับเป็นพี่ชายของผลิตไทยก็เป็นพี่ชาย่างแตกแม่กันแล้วก็จะคอยดูแลน้องครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นคนที่ก็ ครับจะเป็นคนที่เอาใจช่วยให้น้องสาวได้สมหวังในความรักครแต่เล็กเตอร์เราเป็นยังไงเป็นคนบุกบุญเป็นพวกไอคูเวสแค่ไหนอะไรอ้ยสุดๆเลยครับผมเป็นผู้ชายอบูนอยู่แล้วฮะใช่ก็หมายถึงในละครเป็นละครด้วยน้าท้าวได้ท่าท้าเคนรับบทเป็นพยาบาลน้องโบนนะคะก็จะก็จะเป็นลูกมือของคุณหมอชาติค่ะก็เป็นพยาบาลที่ตรมือไม่แม้จะจับ เป็นคนที่แบบผู้จาดนุ่มๆ,ๆช้าๆแต่ว่ามีความชัวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แล,วกแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีเหตุผลแล้วก็จะคอยแบบว่าเอออันนี้ก็ ใช่ละมนดครับครั้งแรกของไมกี้ใช่ไหมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับผมความยากง่ายการบรรมหนี้ก็คือทุกๆคนก็น่าจะเคยได้ยินสุภาพบุรุษชาเติแล้วก็ได้อาจจะได้รู้มาบ้างว่าเขาประสมเราเร็จมากน้อยแค่ไหนก็คือทุก็กดดันแหละกดดันก็จริงจริงแต่ว่าขอบคุณครับขอบคุณที่ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่อยากคนที่ให้โอกาสให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในปาร์ตี้ แล้วคาเรื่องแรกในชีวิตก็เต็มที่ครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ดูแล้วก็อยากเห็นตัวเองครับกันก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะอยากติดตามบางกีม,ม,มีคนหนึ่งที่บอกว่ามีความเป็นแฟนรู้จักกำนงังก,ก่อนที่เราจะบอกว่าทำใจเลยอ๋อขอบคุณครับก็ไม่คิดว่าจะผมไม่เป็นที่รู้จักกันจนถึงตอนนี้อะไรอย่าครับผม หลายๆคนก็อาจจะได้ดูเรื่องเราอวจรไปแล้วตอนนี้ก็เป็นคราวของพอลิไทยบ้านรอรอ,อติดตามชมน,นะครับเรื่องนี้เราเราทำการบ้านกับบรรดาักแค่อยเพราะวมันเป็นเรื่องแรกหนักที่สุดไม่เคยทำการบ้านหนักขนาดนี้ในชีวิตนี้มาก่อนคือด้วยคาแรคเตอร์ที่ห่างก,กันกับตัวผมเองมากๆแล้วก็ด้วยหลายๆอย่างการทำงานครั้งแรกในชีวิต acting ครั้งแรกในชีวิตอะไรถึง้ก็มันมีเรื่องราวหลายอย่างที่มันต้องทำการบ้านทั้งเรียนพูดการเดิน การเข้าใจความเป็นหมอเข้าใจการเป็นนักหาเข้าใจการเข้าใจฐานะทางสังคมอะยต่างๆก็ถือว่าเป็นงานหนักกันแต่ว่ามก็คอยมีพี่ๆทุกคนคอยช่วยเหลือก็คนนี้ประจวบคอยช่วยผมดูแลโอเคทางด้านพี่ยะคะคะรับน้องยังไงบ้างคะ เพราะเราก็แบบเ่ายการแสดงมาบ้งแล้วเรื่อนี้เรามาแบบว่าเรานเป็นต่าบวสวเทามนียังเป็นที้อหนูก็ทาการบ้านหนักอยู่ค่ะเพราะว่าปกติเราแบบเป็นาววันง่ายหรอหร จริงๆมันใกล้เคียงกับหนูมากค่ะเรื่องจริงแล้วคือหนูก็เป็นคนห้่าห้าวแล้วฝรั่งไทยก็คือห้าวเหมือนกันส่วนตัวหนูที่เข้าฉากกับไมกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้ทําอะไรมากเลยค่ะ <S <S เพราะว่าไมกี้เขาตั้งใจก็มีป้าแจ๋วคอยแบบว่าประกบอยู่ติดตัวตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนหนูก็ตั้งใจของหนูในบทของหนูรับผิดชอบบทหนูให้ดีที่สุดคะ่ะอีกหนึ่งคนแบ่งแล้วกันอันนี้ก็เป็น,นก็เป็นเรื่องแรกใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกของหนปมาเดิน เปิดโลกเรียกเว่าเปิดโลกมามกแล้วก็โช่วีที่ก็แต่วพี่แม็กคนใจดีมากแล้วก็คอยสันคอยคอยททุกอ,อย่างเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็เอาใจช่วยให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะ่เงี้ย คือในความเข้าใจของผมกับป้าแจ๋วมองว่าฉัตรก้าวเป็นคนที่เสียสละมากการที่คนคนนึงจะมารับหน้าที่คือเป็นหมอเสียสละอยู่แล้วแล้วเป็นหมอไม่พอเป็นทหารด้วยคือเป็นหมอทหารเป็นอาชีพถ้าถ้าแยกเป็นสองอาชีพเป็นอาชีพที่เสียสละที่สุดแล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันผมให้ฉัตรก้าวแบบเวลานึกถึงฉัตรก้าวผมจะนึกถึงเขาเป็นไอดอลถ้่นึกถึงหมอก็เป็นหมอปัวใจชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบ ต้องมีไปเรียนคาแรคเตอร์หมออะไรอย่างเงี้ยคือคาแรคเตอร์หมอก็ต้องเรียนรู้ด้วยผมไลน์หาทุกคนเลยว่าแบบใครเป็นหมอใครเป็นพยาบาลมาสอนผมหน่อยอะไรนี้แล้วก็คือจริง,รงๆอ่ะแค่ท่าทางภายนอกอาจจะยังไม่พอสําหรับกาจจแบรแสดงต้องเรียนแบบอินเนอร์ภายในด้วยว่าคนเป็นหมอทําไมเขาคิดอะไรอยู่เขาถึงเลือกเรียนนี้แล้วคนที่เขาเลือกเรียนเป็นหมอเขาไม่ได้เรียนแค่ตอนมาหาลัยนะครับต้องมาตั้งแต่ประถมหมอตทำกันบ้านตั้งแต่ประถมเด็กเเล็กๆที่อยากเป็นหมอทหารเป็นยังไงยังไงครับผม เสดก้าบทหนักกันครับเพราะฉะนั้นพวกแบบสัตว์แคบอะไรพวกนี้เราต้องมีจะมีให้ดูในละครมีให้ดูครับผมมีให้ดูแล้วก็ทหารก็มีให้ดูเหมือนกันครับผมแล้วก็เป็นแบบทีเลียดด้วยนะยาไปพอพอพอแล้วเพยาบาลก็ใช้ย่อยยาใช่ค่ะอ่าก็พวกเราสองคนนะคะก็คือแบบว่ามันจะาจะมีฉากบางที่แบบว่าอาซีนที่ต้องฉีดยาคนดไข้เอ้ยป่า อะไรพวกนี้ค่ะซึ่งเคสอ,อาจจะมีไม่เยอะมากก็แบบว่าเคสก็จะไปลองศึกษาพวกคลิปแบบคพยาบาลตั้งกันยังไงแต่ว่าของไมกี้ค่ะเคสเห็นว่าไมกี้แบบฝึกมาหนักมากเพราะว่ามันจะมีฉากแบบว่าที่เป็นหมอที่แบบว่ามัน,ม,น,ม,นมันต้องใช้เข็มจริงแบบว่าต้องแบบว่า แบบว่าทำาทำได้จริงๆอะไรวะเี่ยค่ะก็ไมายกี้ก็เก่งมากขอบคุณครับเนี่ก็ทำได้ดีมากนะคเคี่ยาทำได้ดีมากเพราะจ๋าว่าชมเขาอยู่ตลอดเลยคือเขาฉากแบบบอกพยาบาลด้วยกันชมเขาตลอดเลยส่วนผมกับไมกี้มายกี้จับเข็มเนี่ยให้มันสั่นขนาดนี้ไม่แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาดีดีครับผมหวังว่าจ๋าวันนี้ แบบนั้นออกแบบเองก็มีความเ<อ>ด็กน้อมีความแฟชั่นจา๋าเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบอาชีพผมก็จะมีได้เห็นค่ะในตอนช่วงที่แบบฝึกงานอยู่ที่ร้านช่องเสื้อของคุณอา,าละนะก็จะมี sketch ผ้าออกแบบเย็บชุดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะก็ต้องไปฝึกวิธีการ sketch ผ้าใช้ที่มันเป็นช็อตสมัยก่อนที่เป็นสาวเดี่ยวเนี่ยค่ะก็ไม่เคยเห็นอะไรกัน่าแต่ว่าคอยสอนคอยบอ,อ,อ,อกว่าประมาณนี้นะไปทำการบ้านมา ก็จะได้เห็นดูมังนั้นเพราะแบบกว่าจะออกเป็นเสื้อผ้าชุดสวยๆหนึ่งชุดเนี่ยเราต้องทำงารตั้งแค่ไหนค่ะอ่าในอีพหนึ่งมีที่เราจะได้ชมกันอย่างนี้คือคู่นี้ละมันจะมีซีนไหนที่แบบว่าเป็นไปจะได้ว้าวบ้างฮะเออสปอยล์สปอยหน่อยสปอยสิบปีสปอยสิบปีซีนหนึ่งอีพีหนึ่งมีอะไรบ้างบอกเราอย่าอย่าจำได้หรือเปล่า เของหนูจะเป็นเปิดตัวจะได้เห็นหนูแบบในเวอร์ชั่นที่มีผมอ่ะปกติใส่หมวกอะไม่มีผมแล้วครับก็แบบใส่หมวกทั้งเรื่องไงแต่ EP หนึ่งจะได้เห็นหนูแบบสยองสยายนึกว่าสกินเพสแบบถอดหมวกออกมาแต่ไมกี้เขาก็ถอดเหมือนกันถอดหมวกแล้วครับ อ,ลยลอยากให้ไปติดตาม,าม <S <S ชมในอีพีหนึ่งตอนผมว่าผมจะถอดอะไรอ่าอมีมีคนกระซิบมาข้างหลังอมว่ามีอีกม,มีอีกอีกพีนหนึ่งนี่คือเอ,อาจริงๆนะผมขอบอกทุกคนเลยว่าถ้าเกิดว่าทุกคนพลาดอีพีนหนึ่งของบอลเลไทยไปเนี่ยเหมือนพลาดไปประมาณ7 0 8 0ซของทั้งเรื่องนะเหตุซีนทุกอย่างเหตุการณ์แต่ละอย่างมันรวมกันอยู่ในอีพีหนึ่งนี้หมดแล้วครับท่านผู้ชมก็ที่เขาบอกมีที่คือากันในโซเชียลก็คือซีนถอดเสื้ออ่ะ อันนี้จะได้เห็นใน EP 1นึ่งได้เห็นใน EP หครับ EP 1มีทั้งทอดมีทั้งจัจูมีทั้งจับเนี่ไปนี่เยอะครับอ p อนึ่งหัวหัวมาก็คือไม่ธรรมดาแล้วครับผมการันตีป้าแจ่วการันตีอยู่แล้วออ้ ฝากติดตามด้วยละกันครับผมจะกออนแอร์ให้ได้ชมงกันแล้วคืนนี้ฝากด้วยนะคะขอดูไทยออนแอร์วันแรกนะคะ12เมษายนนี้นะคะเวลา2ทุ่ม20นะคะคุ่วันศุกร์2อาทิตย์เนาะกดช่อง3 33นะคะขอคะนดีด้วยยินดีด้ว